สวัสดีครับวันนี้ก็มี เรื่องราวที่ น่าประทับใจบางช่วงบางตอนใน พุทธประวัตินะครับนำมาเล่าสู่กันฟัง ก็คือเป็นเรื่องราวของ พระสารีบุตรซึ่ง เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ก็คือเป็นผู้มีเลิศมีความเป็นเลิศในทางเป็นผู้มีปัญญามากนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ช่วยในเรื่องของการเผยแพร่ ศาสนาพุทธ ในเรื่องของการ วางแผนในเรื่องของการ ใช้ปัญญาก็เรียกว่าเป็น คล้ายๆเป็นกุนซือที่ช่วยในเรื่องของการวางแผนเพื่อการเผยแพร่พระศาสนานะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ ตอน ช่วงปลายชีวิตของท่านแล้วก็เป็นช่วงปลาย พุทธกาลด้วย ช่วงนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ใกล้จะปรินิพพานแล้วนะครับแล้วก็ท่านเสด็จ จากเมือง ราชคฤห์เพื่อไปเมืองกุสินาราเพื่อจะปรินิพพาน แล้วก็แวะพักตรงจุดกึ่งกลางระหว่างเมืองทั้งสองก็คือเป็นเมืองสาวัตถี พระองค์ได้ไปประทับที่ วิหารพระเชตวันนะครับ แล้วก็พระสารีบุตรเนี่ย ก็กำลังจะเดินทางไปนิพพานเหมือนกัน ที่บ้านเกิดของท่านนะครับ แล้วก็เมื่อท่านพระสารีบุตรเนี่ยทราบว่าพระพุทธองค์เสด็จประทับอยู่ที่นั่น ก็ได้เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อกราบ พระพุทธองค์แล้วก็ เพื่อจะทูลลาด้วยทูลลาไปนิพพานนะครับที่บ้านเกิดของท่าน หลังจากนั้นท่านก็เดินทางไปที่ บ้านเกิดนะฮะซึ่งแม่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็แก่ชรามากแล้วนะครับ แล้วก็แม่ก็จะดีอกดีใจว่านึกว่าลูกชายเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยเหมือนเดิมแล้ว เพราะ ก่อนหน้านั้น แม่ของท่านก็ ไม่พอใจที่ พระสารีบุตรไปบวชครับ ไม่เห็นด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็ ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยก็หายเป็นปลิดทิ้งนะเพราะคิดว่าลูกชายกลับมาแล้ว แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยพระสารีบุตรก็ อาพาธ ด้วยโรคปักขันธิกาพาธคือโรคที่ ถ่ายเป็นเลือดนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะไป เยี่ยมแม่แล้วก็ถามหา ห้องที่ตัวเองเคยพักตอนที่เป็นเด็ก แม่ก็พาไปพักที่ห้องนั้นจัดห้องหับให้อยู่ นะครับแล้วก็พอตกกลางคืนเนี่ยช่วงปฐมยามเนี่ยมีแสงสว่างวูบวาบไปทั่วห้องของท่าน ก็คือมี ท้าว จาตุมหาราชเนี่ย ลงมา ที่ห้องของท่าน ก็คือเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ เทพผู้รักษาโลกทั้งสี่ทิศ ก็ลงมาจากสวรรค์แล้วก็ มาเพื่อที่จะ ปรนนิบัติพระสารีบุตร ซึ่งท่านก็บอกว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่า ท่านเนี่ยมี ผู้อุปัฏฐากแล้ว ท้าวจตุโลกบาลนี่ก็กลับ ไป ยังสวรรค์ พอยามที่สอง ทุติยยามนี่ก็คือมัชฌิมยามเนี่ย ก็จะมี พระอินทร์ลงมานะครับ ท้าวสักกะเทวราชก็ลงมาเพื่อที่จะ อุปถากพระสารีบุตรซึ่งพระสารีบุตรก็ห้ามเอาไว้ว่า ไม่ต้องมา ปฏิบัติอุปถากท่านเพราะท่านมีอุปถากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอปัจฉิมยาม ก็มี ท้าวมหาพรหมเนี่ย ลงมา แสงก็สว่างก็จะมากขึ้นไปอีก พระสารีบุตรก็ บอกว่ามี ผู้อุปถากแล้วไม่จำเป็นต้องมาอุปถากไม่จำเป็นต้องมาปฏิบัตินะครับ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ย แม่ของท่านก็ มาหาท่าน เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย แม่ของพระสารีบุตรเนี่ยเห็นโดยตลอด ตั้งแต่ปฐมยามมัชฌิมยามแล้วก็ปัจฉิมยามนะครับ แล้วแม่ก็ถามว่า แสงที่เกิดขึ้นเนี่ย หมายถึงอะไร แล้วก็พระสารีบุตรก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อช่วง ปฐมยามเนี่ย เป็น ท้าวจตุโลกบาลเนี่ย ลงมา เพื่อที่จะ ปฏิบัตินะครับ แม่ก็ถามพระสารีบุตรว่า ลูกของแม่เนี่ย ยิ่งใหญ่กว่า ท้าวจตุโลกบาลหรือ พระสารีบุตรก็รับว่าเป็นเช่นนั้น แม่ก็ถามว่าอ้าวแล้วยาม ที่สองมัชฌิมยามล่ะ แสงที่เห็นเนี่ย คืออะไร พระสารีบุตรก็ตอบว่าอ๋อตอนนั้นเป็นพระอินทร์ ลงมาเพื่อที่จะ ปฏิบัติ แม่ก็ถามว่าพระอินทร์ ยิ่ง ลูกของแม่เนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าพระอินทร์อีกหรือ พระสารีบุตรก็ตอบว่า เป็นเช่นนั้น แม่ก็รู้สึกปลื้มใจ นึกในใจว่า ลูกของเรานี่ไม่ธรรมดา ใหญ่กว่าพระอินทร์อีก แล้วก็พอยามสุดท้ายปัจฉิมยามเนี่ยยามที่สามเนี่ย แม่ก็ถามว่า แล้วยามที่สามเนี่ย ที่มีแสงสว่างมากกว่าเดิมเนี่ย เป็นเพราะอะไร พระสารีบุตรก็ตอบว่าท้าวมหาพรหมเนี่ย ลงมาเพื่อที่จะ ปฏิบัติ แล้วก็แม่พอได้ยินอย่างนั้นนี่ก็ รู้สึก ปลื้มใจ มาก เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหลูกเราเนี่ย ใหญ่กว่าท้าวมหาพรหมอีก แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยพระสารีบุตรก็รู้ว่า เป็นช่วงที่ จิตใจของแม่เนี่ย อ่อนโยนพอที่จะ รับธรรมะได้นะท่านก็ได้ เทศน์ได้ฟังนะครับแล้วก็ แม่ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนะครับ ก็ในทางพุทธนี่ก็ถือว่าการที่ช่วยพ่อแม่ เปลี่ยนจากเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิเนี่ยไม่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยกลับมารับถือศาสนาพุทธกลับมานับถือพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณ สูงสุดเป็นการแสดงความกตัญญูสูงสุดนะครับ แล้วก็แม่ของท่านก็ ตอนหลังก็ได้รับรู้ว่าอริยทรัพย์ภายในจิตใจเนี่ย มันยิ่งกว่าทรัพย์ภายนอกที่อยู่นอกร่างกายเพราะทรัพย์ภายนอกมีแต่เสื่อมนะ เพราะในทางพุทธ ศาสนานี่หรือในทาง คำสอนนี่ก็คือแม้แต่ จักรพรรดิสมบัติสวรรค์สมบัติ หรือว่าสมบัติต่างๆที่เรามีในมนุษย์เนี่ยในโลกมนุษย์เนี่ย ถึงเวลามันก็เสื่อมไปหมดนะครับมันไม่มีอะไรที่อยู่ยั่งยืนแต่ว่า อริยทรัพย์คือการได้เห็นธรรมะเนี่ย มันจะอยู่ตลอดไปแล้วก็มันจะ รู้มากขึ้นเหมือนกับว่าคนที่ บรรลุโสดาบันในชาตินี้ ชาติต่อๆไปก็จะบรรลุธรรมที่ สูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งว่า บรรลุธรรมขั้นสูงสุดเป็น พระอรหันต์นะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจมากนะครับ พระพุทธเจ้าเดินทางไป เมืองโกสินาราเพื่อปรินิพพานนะตอน ปลายพุทธสมัยแล้วก็พระสาวก เบื้องขวาของท่านก็เดินทาง เพื่อจะไปนิพพานเหมือนกัน นะครับแล้วก็ พระสาวกคือพระสารีบุตรเนี่ยเดินทางเพื่อที่จะไป แสดงธรรมให้กับมารดา ซึ่ง แก่ชรามากแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่า จะอยู่ได้อีกสักเท่าไหร่ก็คือเป็นบั้นปลายชีวิตของมารดาท่านของท่านแล้วเหมือนกัน นะครับ ก็หวังว่า เรื่องราวเหล่านี้จะ เป็นประโยชน์หรือว่าอย่างน้อยก็เป็นที่ น่า สนใจ น่ารับรู้สำหรับทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ